สวัสดีค่ะมาแล้วนะคะพบกับคุณป้าหมอในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภประจำงวดที่ประจำงวดที่หนึ่งกันยายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะซึ่งเที่ยวนี้ก็จะตรงกับวันจันทร์สีเหลืองค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะคลิปเด็ดๆนี้นะคะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นแนวทางในการที่พี่น้องจะนะคะต้องการที่จะทราบนะคะเป็นแนวทางว่านะคะเราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มากน้อยแค่ไหนนะคะหรือควรจะหยุดหรือควรจะไปต่อนะคะให้ไพ่ยิปซีเป็นตัวชี้แนวทางและที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะซึ่งค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้ในเรื่องของแนวทางตัวเลขนะประจำวันเกิดของตัวเองนะคะอ่าเลขหน้าไพ่นะคะเป็นตัวไกด์ไลน์ได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องคะเตือนกันนิดนึงเนาะนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะก็บอกว่าขึ้นอยู่กับบุญของเรานะจังหวะชีวิตของเราดวงเปิดประมาณไหนด้วยนะคะมันไม่ใช่แต่ว่าเราจะต้องนะคะยึดมั่นถือมั่นว่าเออนะคะไพ่ยิปซีบอกว่าโอ๊ยรางวัลที่หนึ่งมาละนี่แล้วเราก็ไปหนักๆอย่างนี้ไม่ได้นะคะพี่น้องคะด้วยความเป็นห่วงนะจากคุณป้าหมอนั่นเองแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องคะนะคะเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะเปิดการมองเห็นหน่อยนะช่วงนี้อ่านะคะในยอดดูค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึงเนาะพี่น้องค่ะช่วยกันนิดนึงนะเราจะได้ไปกันต่ออยู่กันต่อนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะมาดูกันเพื่อไม่เสียเวลานะจับไพ่สี่ใบเหมือนเดิม นะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์เนาะในวันที่หนึ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างใบแรกมาแล้วโอ้โหตบมือให้กับพี่น้องวันอาทิตย์หน่อยนะคะเก้าเหรียญมาเก้าเหรียญมาเงินสดสดเข้านะคะอืมความอุดมสมบูรณ์บังเกิดนะถ้าเป็นแบบนี้ก็อนุญาตให้เสี่ยงซะละนะคะเอ้าขึ้นเก้ามานะคะเก้าแล้วก็เก้าแต่เป็นเก้าดาบนะอ่าเป็นเก้าดาบนี่เป็นแบบไหนอ่ะนะคะเป็นแบบไหนอ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะทำนายให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะทำนายให้ฟังนะแน่นอนอ่ะพี่น้องวันอาทิตย์อ่ะเสี่ยงได้นะเสี่ยงโชคได้นะคะหรือลงทุนอะไรได้นะมีเม็ดเงินเข้ามาแน่แต่อย่าให้เป็นทุกขลาภนะคะพี่น้องคะเนี่ยเห็นไหมทุกขลาภมีความเครียดนะได้เงินเสียเงินประมาณนั้นนะคะอืมระมัดระวังดีๆแล้วอย่าคิดเยอะนะได้เงินก็คือได้เงินนะคะพี่น้องคะเงินเข้าแน่ด้วยทางใดทางหนึ่งละและถามว่าเราจะเสี่ยงได้ไหมได้ก็ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะดูความพร้อมของเราด้วยนะคะแล้วก็เขาบอกว่าให้สบายๆเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม The Fool นะคะในขณะนี้เนี่ยมีความรู้สึกต้องการเงินก้อนนะเพื่อที่จะนะคะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะคะไปหาคนรักไปเยี่ยมบุตรหลานหรือไปพักผ่อนนะคะเออได้แน่ค่ะพี่น้องขานะได้แน่เห็นไหมคะอืมไปหาคนรักอัศวินถ้วยเนี่ยฉะนั้นไพ่ออกมาสวยนะแต่อย่าค้านกับตัวเองนะอย่ากังวลเนาะพี่น้องคะอืมแนวทางตัวเลขเนี่ยบอกว่ามาจากไหนสองไกด์ไลน์ก็คือเลขประจำตัวของพี่น้องวันอาทิตย์เองนะแล้วก็เลขเกี่ยวข้องกับพาหนะคันที่เราใช้บ่อยๆนี่แหละนะคะพี่น้องคะอืมคันที่เราใช้บ่อยๆคือเลขอะไรนั้นค่อยว่ากันอืม นะไปดูกันเอาเองนะคะเด็กอ่ะบางคนก็จะถามว่าป้าหมอคะเลข อ่าเอ่อทะเบียนรถหรืออย่างไรเนี่ยนะคะมีอยู่หลายคันเหลือเกินอันนั้นไปพิจารณาเอาค่ะป้าหมอจนด้วยเกล้านะคะถ้าเป็นแบบนี้นี่เออนะสองใกล้ลายค่ะพี่น้องค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันอาทิตย์เลขอะไรล่ะมีเลข เก้าเก้าศูนย์สี่ค่ะเก้าเก้าศูนย์สี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้าง พี่น้องวันจันทร์น่ะเป็นแบบไหนล่ะเที่ยวนี้นี่นะคะหนึ่งถ้วยขึ้นนะคะก็ไม่เลวนะคะพี่น้องขาเนาะหนึ่งถ้วยความอุดมสมบูรณ์บังเกิดน่ะนะคะแต่ว่าค่อนข้างที่จะมีโชคทางด้านของอาหารการกินมีโชคทางด้านของนะคะในเรื่องของ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนอ่ามีโชคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซะมากกว่านะคะสำหรับหนึ่งถ้วยแล้วก็ขึ้นเงินก็ ก็มีเงินเข้ามานะคะเป็นเงินหมุนน่ะนะคะเออหมุนมานะคะแล้วก็ขึ้นถ้วยทั้งนั้นเลยเนี่ยนะก็อาจจะทำนายไปในส่วนบริวารของพี่น้องวันจันทร์ด้วยก็ได้ หมายความว่าถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยนะคะเออน่าจะได้มาจากบริวารเป็นหลักละหรือบริวารจะมีโชคอะนะบุตรหลานคนรักหรืออย่างไรเนี่ยนะพี่น้องวันจันทร์ค่ะแต่ไพ่ออกสวยก็เสี่ยงโชคได้อยู่นะคะเที่ยวนี้แน่เออทีนี้ถามว่า guideline เนี่ยตัวเลขมาจากไหนอะก็มาจาก คู่รักคนรักเกี่ยวเนื่องกันเนาะบุตรหลานอย่างนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภหมุนมาละเที่ยวนี้หมุนมาละนะคะอืมนะเป็น guideline แล้วก็ ให้ระวังเลขคู่นะคะหรือเลขเบิ้ลเนาะเลขคู่นะเขาเรียกเนาะพี่น้องวันจันทร์ขาต้องติดเลขคู่ไว้แล้วก็การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าเออจะต้องนี่เราเน้นรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะเนาะลอตเตอรี่มีตั้งหลายรางวัลนะเลขท้ายสองตัวเลขหน้าเลขหลังนะคะรางวัลมีถึงห้ารางวัลนะเออเราจะมีโอกาสนะคะที่จะได้รางวัลนั่นเองเมื่อเรามีดวงแล้วเนี่ยพี่น้องวันจันทร์ขาว่าอย่างนั้นเลย อ่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้พี่น้องวันจันทร์เลขอะไรมีเลขหนึ่งสองนะคะแล้วก็สามสองเนาะหนึ่งสองสามสองนะคะพี่น้องขาขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารพี่น้องวันอังคารนั้นขึ้นไพ่ นะคะสิบไม้เท้าอ่ะก็ว่าอยู่ว่าเงินน่ะจะได้มาจากนะคะการงานกิจการเป็นหลักละอุ้ยแต่ไพ่โชคดีขึ้นโอ้ยนะคะไพ่รวยขึ้นนะคะไพ่พระฤาษีขึ้นก็บอกว่าคุณมีโอกาสล่ะนะคะอืมมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วล่ะพี่น้องวันอังคารจ้านี่ว่าอย่างนั้นน่ะนะคะมาแบบปาฏิหาริย์เกิดนะหายเหนื่อยว่างั้นเนาะแต่มาแบบไหนนั้นขึ้นอยู่กับดวงตรงๆของพี่น้องวันอังคารด้วยนะนี่นะคะแล้วก็ ให้เตือนบอกว่า ให้เป็นสมถะสมดุลอย่าเกิดความโลภนี่ว่างั้นนะแต่เงินก้อนเข้าแน่นะพี่น้องวันอังคารขาขึ้นแววฟอร์จูนมาแบบปาฏิหาริย์เกิดนะนะคะเงินก้อนโตๆนะโชคลาภมีนะคะพี่น้องนะว่าอย่างนั้น เอาละค่ะถ้าถามว่าเลขนำโชคนี่มาจากไหนเขาบอกว่าเป็นตัวเลขเก่านะหมุนมานะไม่รู้เก่าขนาดไหนอันนี้ต้องไปดูเอาเองนะคะอ่าแล้วก็ห้าถ้วยก็คงจะเป็นเลขเก่าเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะเป็นเลขที่เราขอพรครูบาอาจารย์หรือสิ่งที่เรานับถือก็ได้นะคะนี่เห็นไหมนะพระฤาษีขึ้นเนาะขึ้นไพ่ประจำราศีกันนะดวงพี่น้องวันอังคารต่อไปนี้เงินก็จะเข้าละค่ะพี่น้องนะอืมเข้าทุกทิศทางนั่นแหละนะใครที่กำลังเครียดอยู่เนี่ยก็อย่าเครียดนะดูคลิปนี้แล้วเนี่ยแชร์ให้หน่อยนึงนะคะพี่น้องวันอังคาร เออเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรล่ะเที่ยวนี้มีเลขหนึ่งศูนย์เก้าสี่ขอโทษนะคะหนึ่งศูนย์เก้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าระวังเลขเบิ้ลนะคะอาจจะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วก็อาจจะเบิ้ลศูนย์ศูนย์นี่เป็น guideline นะคะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธ กลางวัน พุธกลางวันบอกว่า The Star เอ้ยโทษ The Sun นะคะพบทางออก ทางสว่างโชคลาภมาละระเบิดระเบ้อเลยนะคะดวงเปิดนะพี่น้องวันพุธกลางวันดวงเปิดนะเอาชัดเม้นอีกต่างหากด้วยบุญกุศลที่เราได้ทำมาน่ะเทวดาอำนวยพรน่ะให้คุณมีเงินเข้าอ่ะมีโชคมาน่ะนะคะพี่น้องจ๋านี่นะเออแล้วก็อัศวินขอโทษนะคะราชาดาบแล้วก็เด็กถือถ้วยนะคะอืมอนุญาตให้เสียงละนะคะอนุญาตให้เสียงนะแต่ทีนี้ guideline บอกว่า อย่าอะไรเยอะแยะมากมายนะอย่ามุ่งมั่นตั้งใจนี่อย่างเนี้ยใจร้อนนะลงทุนเยอะๆนี่อย่างนี้นะอย่าเป็นนายทุนนะอ่าคิงดาบขึ้นนี่นะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันพุธกลางวันนะอืม guideline นี่เขาบอกว่ามาจากไหนล่ะเขาบอกว่าหนึ่งมาจากบริวารคนรักบุตรหลานของเรานะนำโชคให้หรือมาจากการบริจาคทานทำบุญให้ทานก่อนหน้านี้ก็ได้นะขึ้นแชทมินเนี่ยนะคะสอง guideline ส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันพุธกลางวันเลขอะไรมีเลขหนึ่งเก้านะคะแล้วก็สองศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะพุธกลางคืนบอกว่าดาบสวมมงกุฎนะคะสำหรับดาบสวมมงกุฎนั้นเนี่ยบอกว่าโอ๊ยนะคะ เรานะในเรื่องของการ มีโชคมีลาภเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้าพี่น้องวันพุธกลางคืนนะก่อนหน้านี้นะคะคือต้องทำงานหนักนะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะกว่าจะได้อะนะคะแต่เที่ยวนี้อนุญาตค่ะ อ่า ต่อไปนี้อนุญาตละค่ะนะวันนี้เสี่ยงได้นะแต่ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยเนาะเออขึ้นอัศวินเหรียญนะคะอันนี้ก็อาจจะได้มาจากการงานเป็นหลักนะคะ อ่าลูกคงลูกค้ามีนะแต่ราชินีขึ้นเศรษฐีนีขึ้นนะคะเสี่ยงโชคได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะนะอืมอนุญาตเหมือนกันนี่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า guideline เลขนำโชคของพี่น้องวันพุธกลางคืนมาจากไหนอะมาจากมีคนส่งให้มอบให้นะประมาณว่า อ่าเดินมาปั๊บเนี่ยก็อาจจะมี คนที่ขายรางวัลเนี่ยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยต้องซื้อนะคะพี่น้องจ๋านะเขานำโชคลาภมาให้เรานะคะหรือเลขมาจากทางไกลหรือเกี่ยวกับพาหนะของเราพาหนะของเราถ้าใครที่ซ่อมเขาก่อนหน้านี้คันนั้นนะคะจะให้โชคกลับมานะคะพี่น้องจ๋าเนาะเอาว่าอย่างนั้น ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสี่สี่สามหนึ่งสี่สี่สามค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่า เออบอกว่าอะไรล่ะนั่นน่ะบอกว่าอืมนะคะที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่า ดวงโชคของเรามันห่างไกลซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็ The Star เนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของกิจการในเรื่องของงานเป็นหลักอ่ะมันถึงจะได้อ่ะลูกค้าเนี่ยนะคะจะต้องลงทุนลงแรงและเก็บเกี่ยวนะมันถึงจะได้เงินมานะนะคะแล้วก็สี่เหรียญก็ไม่ได้เหมาะว่าจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง นะคะก็ หมายถึงว่าเรามีความ เอ่อเรามีความขี้เหนียวเงินอ่ะถ้าเรามีความรู้สึกว่าขี้เหนียวเงินอ่ะนะคะและและเราอยากจะถูกหวยเนี่ยไม่ถูกหรอกค่ะเราจะต้องตัดจ่ายนะคะพี่น้องคะเราต้องตัดจ่ายไปลงทุนไปหน่อยๆไม่ต้องเยอะเนาะไม่ต้องเยอะโตนะถึงได้แต่ไพ่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะเสี่ยงได้อยู่นะคะพี่น้องค่ะนะในลักษณะแบบนี้อืมคราวนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียร นะคะเลขเฝ้าของเราแค่นั้นแหละส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข แปดหนึ่งเจ็ดสามสี่หลายตัวเกินเนาะไม่เป็นไรบอกหมดแปดหนึ่งเจ็ดสามสี่ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะเป็นไงโชคลาภลาภลอยนะคะอ้าว Temperance มาใบแรกนะคะราชินี ดาบมานะคะชัตริกมานะคะอืมสุดท้ายสามเหรียญนะเหรียญมาเสี่ยงได้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะแต่ว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องวันศุกร์ต้องคำนวณด้วยเนาะลงทุนกับการเสี่ยงเนี่ยถูกได้ไม่คุ้มหรือเป็นตาชั่งนะว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ถ้าไอ้เป็นไปได้เนี่ยนะเราก็ต้องอย่าเยอะตัวนะเอาตัวที่เรารักที่สุดนะคะอืมสักตัวหนึ่งอะนะเลขอ่ะอ่ะแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นหลักนะคะมีโอกาสได้เงินเข้ามาละนะคะขึ้นสามเหรียญนี้เนาะอ้าวทีนี้ guideline พี่น้องวันศุกร์บอกว่าตัวเลขมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งข่าวเนาะอาจจะเลขหน้าไพ่ก็ได้นะพี่น้องวันศุกร์ค่ะหรือเป็นตัวเลขเก่าๆนะคะย้อนกลับมาเป็นตัวเลขประจำตัวของเราที่เราเคยได้รับโชคลาภเนี่ยก็อาจจะ ย้อนกลับมานะคะให้โชคอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะแล้วเลขหน้าไพ่เลขอะไรล่ะมีเลขหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสามค่ะหนึ่งสี่หนึ่งสามค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ว่าไงอะคะพี่น้องวันเสาร์โอ้ยเราโอกาส ที่จะถูกรางวัลมีโชคลาภกับเขานานนานเนี่ยนะคะเออนะคะรอนานนักหนาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะโดนสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะอ่าขึ้นหกเหรียญนะคะขึ้นเดอะมูนอืมอย่าหนักนะคะพี่น้องขานะขึ้นแบบนี้เนี่ยนะคะแต่หกเหรียญมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภจากการเสี่ยง มันเกี่ยวกับเรื่องของว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีโชคนะคะจากการเสี่ยงแต่เราก็ไม่ขาดมือยังมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินน่ะนะคะหรือขอความช่วยเหลือใครอ่ะ เราก็ มีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือเราอะคือเงินมีอะแต่มันไม่เหมาะกับเรื่องของการเสี่ยงเท่าไหร่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะคะพี่น้องวันเสาร์ขานะป้าหมอไม่ได้ห้ามเนาะแล้วแต่เนาะประเดี๋ยวห้ามแล้วเกิดว่าอืมเลขที่จดเอาไว้หรืออย่างไรเนี่ยนะมันขึ้นแล้วไม่ได้ซื้อนี่จะโทษเราป้าหมออีกนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะก็แล้วแต่พี่น้องพิจารณาก็แล้วกัน เดอะมูนนะขึ้นเห็นไหมวิตกกังวลนะคะอืมหมกมุ่นครุ่นคิดนะอยากถูกอยากได้รางวัลนะคะอยากที่จะปลดหนี้สินอยากอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะเออเราจะไปมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการเสี่ยงโชครางวัลอย่างเดียวเนี่ย ดูว่านะคะเออเกิดมันไม่ได้สมหวังเนี่ยมันจะหนักเข้าไปใหญ่นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ระมัดระวังนะคะอืม คราวนี้มาดูนะคะบอกว่าเลขมาจากไหนถ้าเราจะเสี่ยงคือเลขที่เราเฝ้าค่ะ เลขที่เราเฝ้าไกด์ไลน์ที่สองเป็นตัวเลขที่ผ่านมาจากการทำบุญให้ทานของเรานะคะอืมมาจากการทำบุญให้ทานของเรานะคะแน่ได้แล้วส่วนเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันเสาร์เลขเก้าห้า หก เก้าห้าแล้วก็หกแล้วก็หนึ่งแปดเก้าห้าหกหนึ่งแปดนะคะย้ำเน้นซื้อลอตเตอรี่เนาะเพราะมันหลายตัวก็ไปหานะคะถ้ามีก็โอเคถ้าไม่มีก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะพี่น้องจ๋านะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องวันเสาร์ค่ะอืมเอาละขอพี่น้องวันเสาร์ เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ขอให้มีโชคมีลาภลาภลอยเข้ามือแบบฟุกๆเยอะๆรางวัลใหญ่ๆนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ